ยุคนี้เป็นยุคประชาธิปไตย
หัวหน้าประชาธิปไตย
ไม่รักประชาธิปไตย
ผู้นำในระบอบประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
ผู้นำในระบบประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย ผู้นำควรทำอย่างไร
ยุคนี้เป็นยุคประชาธิปไตย ยุคก่อนเป็นยุคเผด็จการ คนเป็นหัวหน้าหรือคนเป็นผู้นำมีความรู้สึกไหมครับว่า สมัยก่อนที่เราเห็นหัวหน้าในสมัยเผด็จการเนี่ยรู้สึกว่าการเป็นหัวหน้านี่ดีเหลือเกิน แต่เดี๋ยวนี้ยุคประชาธิปไตยเนี่ยคนเป็นหัวหน้ารู้สึกไหมครับ เวลาเข้าที่ทำงานทีนี่เราต้องหลบตาลูกน้อง เพราะอะไรครับ ยุคนี้มันพ้นสมัยแล้วครับ พ้นสมัยยุคเชื่อผู้นำชาติพ้นภัย ใครขืนพูดประโยคนี้แล้วก็จะมีคนตะโกนสวนทำไมกูต้องเชื่อมึง ถ้าผู้นำเผด็จการเนี่ยเหมาะกับยุคเก่าครับ ยุคที่คนเรายังโง่อยู่ นะเช่น เด็กเล็กๆเนี่ยอย่างเวลาโรงเรียนเปิดวันแรกนี่ไปดูตามโรงเรียนเห็นไหมครับ จะเห็นพ่อแม่นี่ข่มขืนลูก พ่อดึงหัว แม่ดึงท้ายบางทีครูเข้าลุมข่มขืนอีกคนหนึ่ง หามกันล่องแล่งเข้า เพราะอะไรครับ เพราะแกยังเล็ก แกยังไม่ค่อยเข้าใจอะไร ถ้าจบชั้นมัธยมเนี่ย จะสอบเอนทรานจะเข้าอะไรต้องถามกันบ้าง เหมือนอย่างผมเนี่ย พ่อสั่งให้เรียนหมอ แต่ว่าผมคิดแล้วเนี่ยผมสอบเข้ารัฐศาสตร์เพราะถ้าสอบเข้าหมอเนี่ยป่านนี้ยังต้องเอนทรานอยู่เลยครับ อย่าไปกลัวประชาธิปไตยครับ บางคนไปเข้าใจผิด คิดว่าประชาธิปไตยคือโหวตเดี๋ยวลูกน้องโหวตยึดบริษัทซวยเลย ผู้นำนี่ทำอะไรต้องมีเหตุผล ไม่ใช่เราย้ายลูกน้องเสร็จปั๊บเนี่ยลูกน้องเปิดประตูมาหัวหน้า ผมนั่งอยู่ท้ายห้องดีๆทำไมหัวหน้าจับผมไปนั่งเคาน์เตอร์ แล้วเราดันตอบ ออกไปก่อนได้ไหมน้อง พี่ยังคิดไม่ออกเลยอะไรดลใจพี่ บางคนก็ตอบ เพื่อความเหมาะสม แล้วเหมาะสมอะไรครับ อ๋อ เหมาะสมกับนโยบาย นโยบายอะไรครับ นโยบายความเหมาะสมไง
จริงๆเห็นด้วยกับอาจารย์สุขุมหลายประการเลยว่ายุคก่อนนั้นเขาบอกว่า เชื่อผู้นำชาติพ้นภัย ถ้ายุคนี้ถ้าเชื่อผู้นำแล้วก็เหลือแต่กางเกงในนะฮะคงประมาณนั้นนะ สมัยก่อนเผด็จการเนี่ยแหละครับเวลาคนเป็นเจ้านายเดินเข้าออฟฟิศสำนักงานก็ต้องทำหน้าเหี้ยมๆเอาไว้ต้องเดินเกรงหน้าเขาเลยแต่เดินเกรงหน้าแล้วลูกน้องมันก้มงุดงุดทำงานอย่าคิดว่ามันกลัวนะครับอย่างมากไอตอนเดินผ่านโต๊ะกับก้มหน้าก้มตากันพอมันเข้าห้องเฮ้ยไปแล้วไอ้ร้านไปแล้วอะไรเงี้ยนะ อย่างมากก็คงจะแค่นั้น คนที่เป็นผู้นำในระบอบประชาธิปไตยมันต้องมีความสามารถพิเศษไม่งั้นเสร็จดิครับลูกน้องจะศรัทธาได้ไงมันไม่มีอะไรดีกว่าเราอ่ะเพราะนั้นคนที่เป็นผู้นำต้องมีอะไรดีกว่าชาวบ้านในข้อแรกครับข้อที่สองเนี่ยต้องมีภาพพจน์ที่ดีเพราะบางคนเนี่ยแค่กินอาหารนี่กินไม่เป็นเลย พอกินโต๊ะจีนเสร็จยกตะเกียบมาเคาะปั๊บปั๊บปั๊บ ตะเกียบจะเท่ากันนี่ควรทำยังไงรู้ไหมครับเอามือจับบางคนมาจับปั๊บเห็นมันไม่เท่ากันก็ปั๊บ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  แล้วคิดดูมันนั่งกันสิบก็แรกก็ปั๊บปั๊บปั๊บอะไรก็ปั๊บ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 ชีวิตนี้ไม่ต้องมาแหกข้อกันอยู่ตรงนี้นะครับจริงไหมฮะ มันเป็นความสำคัญและจำเป็นของคนที่เป็นผู้นำครับ
แต่ก่อนนั้นเขา เชื่อผู้นำแล้วชาติพ้นภัยมันยังไปกันได้เยอะนะคะในยุคนี้นั้นเชื่อผู้นำหลีกภัยได้คนเดียวค่ะ
ถ้าเป็นประชาธิปไตยนะคะผู้นำนะคะต้องมีเป้าหมายชัดเจนต้องมีกรอบ และก็ต้องมีที่มาค่ะเช่นถ้าผู้นำมาอย่างนี้นะคะ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง เตรียมวิ่งได้แล้วค่ะนะคะนะคะ โอ้ย แต่ถ้าที่มาเป็นอย่างนี้ดิฉันเบอร์ห้าพรรคสตรีโสภาหัวหน้าชื่อกันนิกาทำเพื่อมวลประชาช่วยด่าแทนพวกท่าน โปรดลงคะแนนเสียงกันให้กับดิฉันเบอร์ห้ามิสพันเมตรค่ะ นี่ ประชาชนทั่วประเทศคะคุณสมบัติของหัวหน้าประชาธิปไตยเท่าที่ดิฉันไปศึกษาแล้วเรียบเรียงมามีสี่ประการคือไม่บ้าจี้มีการวิจารณ์ได้ความคิดสุขุมไซและใช้คนเป็น
ท่านอาจารย์สุขุมก็มาพูดถึงประชาธิปไตยว่าคือการปกครองด้วยเหตุและผลนะจริงๆค่ะลูกน้องบางคนถามทำไมนายทำกับผมอย่างนี้ทำไมผมไม่ได้สองขั้นที่ยายสมศรีหยุดได้หยุดดีทำไมได้สองขั้นนายบอกมีสิเหตุผลอะไรครับเขาเป็นน้องเมียผม อาจารย์พยาวก็บอกว่าผู้นำต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนฉันก็เห็นมีเป้าหมายชัดเจนด้วยกันทุกท่านนะผู้นำนะเป้าหมายที่ชัดเจนของท่านคือต้องการความเป็นใหญ่นะฮะให้ทุกคนอยู่ในกรอบยกเว้นตัวท่านเองเป็นคนถือกรอบนั้นมาจากความไม่มีไปสู่ความมั่งมี ผู้นำต้องกล้าพูดกล้าทำพูดคำไหนคำนั้นค่ะผู้นำบางคนพูดคำไหนคำนั้นแต่มาย้อนถามไอ้คำนั้นมันคำไหนล่ะ <laughs> มันก็งงอยู่เหมือนกัน จำไม่ได้นะคะผู้นำบางท่านนะผู้นำบางท่านก็บอกว่าไม่เสียบหรอกแต่ก็เสียบแต่บางท่านหนักแน่นมากเสียบไม่เสียบไม่แน่แต่สึกไม่สึกแน่ เป็นอย่างนั้น <laughs> ผู้นำดีมีน้ำใจให้ผู้น้อยผู้นำคอยห่วงใยไปเสมอผู้นำไม่แบ่งชั้นพวกฉันเธอ ผู้นำเจอปัญหากล้าราวี ผู้นำที่องอาจไม่ขลาดเขลาผู้นำเอาใจใส่ไปทุกที่ผู้นำนั้นนั่นหรือคือคนดีเพราะเขามีคุณธรรมประจำใจ
การเป็นผู้นำที่มีความเป็นประชาธิปไตยนั้นใช้ได้ทั้งระดับรัฐและระดับออฟฟิศ ออฟฟิศเนี่ยนะครับเหตุที่เขาออฟเพราะมันฟิตครับ ถ้าไม่ฟิตไม่มีใคร off หรอก ฟิตมันแปลว่าพอดีเหมาะสม มันต้องลงตัว และสิ่งที่ลงตัวที่สุดในความเป็นมนุษย์คือเหตุผล อย่างเช่นวันก่อนนี่นะครับ สารวัตรแรมโบ้หอบแฟ้มไป แม่ผมชื่นชมอธิบดีกรมตำรวจนะครับพูดจาจนกระทั่งว่ายอมไปนครสวรรค์เหมือนเดิม แต่ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้สัมภาษณ์บอกว่าการเลื่อนขั้นราชการนั้นต้องดูอาวุโสเป็นหลัก ถ้าถามผมผมว่าน่าจะดูผลงานเป็นหลักนะครับ ลองคิดดูสิครับถ้าเรามีลูกอยู่สี่คน ถ้าหากว่าไอ้คนน้องเนี่ยนะครับเป็นคนจ่ายเงินเป็นเลือกของเก่ง คนโตคนพี่ทำเงินหาอยู่บ่อยขี้เกียจหิ้วของพ่อจะใช้ใครไปซื้อของที่ตลาด ก็ต้องใช้คนเล็ก แล้วถ้าเกิดไอ้คนเล็กเป็นคนไปซื้อของหิ้วของกลับบ้านมาเนี่ยพ่อจะให้รางวัลใครครับถ้าทะลึ่งไปให้สองขั้นในคนโตนี่พ่อก็ลอยถ้วยเหมือนกันนะครับ ใช้ไม่ได้ ความเป็นไปในสังคมในบ้านเมืองจึงต้องเอาเหตุผลมาที่ตั้ง ทีนี้คนไม่เอาเหตุผลเป็นเพราะมันมีตัวกูมากไป เราไม่ได้พูดถึงคุณชวนไม่ได้กล่าวถึงคุณชวนแต่เราพูดถึงนายก เมื่อไหร่มาเป็นนายกก็ต้องโดนกล่าวถึงเป็นธรรมดา เวลาคนโกรธผมเนี่ยก็ด่าไงบอกไอ้เตี้ย โกรธผมคนเดียวทำไมด่าคนทั้งประเทศนะครับ เพราะประเทศไทยไม่ได้เตี้ยคนเดียวนะครับ มาเตี้ยกันเยอะนี่เห็นด้วยเลยกับที่อาจารย์วณิชพูดว่าอย่าลืมตัว คนลืมตัวคือคนที่ไม่มีสติ ครูเนี่ยนะครับจะต้องเป็นคนขับรถธรรมดาธรรมดาให้ลูกศิษย์ดูแต่พอลูกศิษย์ขับเบนซ์ครูก็พยายามดิ้นรนไปซื้อโรลส์รอยมา แสดงว่าครูลืมว่าครูเนี่ยเป็นครู จริงๆครูต้องสอนมานี่นะเวลานั่งวอลโว่ก็ตะเบะเธอนะนั่งเบนซ์ก็ตะเบะเธอนะเอ๊ะพอนั่งแท็กซี่ไม่ตะเบะแต่ลงที่ตะเบะก็ตะเบะรถมาในตะเบะเธอนะ แล้วเธอมีอะไรดีเขาตะเบะบ้างล่ะ
ประชาธิปไตยเนี่ยผู้นำทำอย่างไรก็นั่นน่ะสิ <laughs> ก็เอากันว่า เอากันว่าลูกน้องทำยังไงผู้นำทำอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยเห็นสิงโตสองตัวนี้ไหมครับ <laughs> สิงโตสองตัวนะครับ ตัวนึงครับเห็นไหมครับเหยียบลูกโลกอ่าเหยียบลูกโลกที่แสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่มีประชาธิปไตยเนี่ยไอ้โลกนี่มันคนที่มีอำนาจกุมโลกเอาไว้ <laughs> ต่อมา ดูอีกตัวหนึ่ง อีกตัวนี้ดูนะครับมีลูกสิงโตตัวเล็กๆนอนหงายแย่แกอยู่นี่แสดงว่าผู้ใหญ่ต้องรังแกผู้น้อยเสมอ <laughs> ผู้นำเนี่ยชอบรังแกผู้ตามตลอดเวลาลูกน้องผู้นำรังแกประชาชนอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่ให้ความเป็นธรรมประชาชนนั่นมันมีอยู่ในอดีตกาล
จริงๆแล้วท่านอาจารย์สุรวงศ์ท่านมาบอกนะครับว่าการกล่าวกลางๆนั้นอาจจะทำให้คนอื่นกระทบกระเทือนได้ อย่างเช่นมีคนโกรธอาจารย์สุรวงศ์ก็ด่าว่าไอ้เตี้ย อาจารย์สุรวงศ์ก็สงสัยว่าทำไมต้องไปด่าคนทั้งประเทศฉะนั้นต่อไปจะด่าอาจารย์สุรวงศ์กรุณาระบุให้ชัดเจนนะครับสุรวงศ์ผู้มีรูปร่างสันทัดและเตี้ยอันนี้อาจารย์ได้เอารู้เลย ท่านดรพีรพงศ์มานะครับหยิบยกอะไรเป็นปรัชญาไปหมดอ่ะหยิบยืนลืมเอาลงหยิบยกสิงมาบอกเหยียบลูกโลกแสดงว่ามีคนบังคับโลกเอาสิงอีกตัวหนึ่งนี่มีลูกเหยียบลูกด้วยผมไม่มองอย่างนั้นผมมองว่าเนี่ยสิงสองตัวเป็นผัวเมียกัน พอมีลูกไปแล้วไอ้สิงตัวนี้ก็เลยเลี้ยงแต่ลูกไม่มีเวลาสิงตัวนี้สิงตัวนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีสิงตัวเมียก็เลยเหยียบลูกโลกเล่นๆไปงั้นแหละก็ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยครับผู้นำในระบอบประชาธิปไตยผมมีความเห็นว่าต้องฟังเสียงของคนบ้างยกตัวอย่างฟิล์มกรองแสงเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรกับชีวิตผมอะก็รถผมอะติดฟิล์มมืดต้องเป็นอาชญากรเหรอครับติดฟิล์มมืดจะต้องทำชั่วทำผิดเหรอครับงี้บ้านก็เปิดให้มันโปร่งไปเลยห้องน้ำก็ทำซีทูเลยดิจะได้เห็นว่าข้างในก็ทำอะไรกันบ้างหมดเรื่องหมดราวไปแล้วคิดดูเนี่ยรถติดบนถนน สามสี่ ชั่วโมงเราอยากจะทำธุระส่วนตัวบางคนก็มีคอมฟอร์ตร้อยคอมฟอร์ตห้าร้อยซึ่งแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนี่ย เกิดอยากจะใช้มารถติดอยู่ข้างรถเมล์มองเรามาใสแจ๋วไม่ไหวแล้วว่าถลกลึบพอบนรถเมล์เห็นขนาดนั้นเฉลยวะเนี่ยโอ้โห ทำอะไรให้มันสบายใจฟังเสียงคนหน่อยนะครับมันไม่เห็นจำเป็นเลยอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกตรงนะครับคนเป็นนักบริหารคนที่เป็นผู้นำมันต้องมีไอ้ที่เขาใช้กันบ่อยๆปัจจุบันนิยมมากคือวิสัยทัศน์หรือเขาเรียกว่า vision แต่การมี vision มันไม่ได้แปลว่าต้องมองให้ไกลมันอยู่ตรงจุดมองด้วยท่านยืนมองตรงไหนครับในห้องแอร์หรือเปล่ามองให้แอร์เปิดกระจกแล้วก็เห็นข้างล่าง มองข้างนอกด้วยหรือเปล่าครับออกมายืนในสนามร้อนกับเขาด้วยหรือเปล่า ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยผมถามผู้หญิงทั้งประเทศเนี่ยมีสามีประเภททุบตีเนี่ยประเภทเทพบุตรแข้งทองเนี่ยท่านทนได้ไหม ผมบอกว่าหญิงทนไม่มีทางทนอย่างฉันไม่ทนเด็ดขาดพูดได้สิครับตราบใดที่เรายังไม่เป็นเมียเขาอะ จริงไหม เรายังไม่ได้เป็นสถานการณ์นั้นเราก็บอกได้เพราะเรายืนอยู่จุดของเราแล้วก็ไปวัดชาวบ้านเขาว่าถ้าไม่ทำอย่างฉันนี่ชั่วหมดนะดีไม่ดีนะทุกคนไม่ได้นะลองเป็นอย่างเขาบ้างทำไมผู้หญิงคนนั้นทนได้ถูกเตะพลักพลักพลักทุกวันบางทีวันเว้นวันนี้แต่หลังๆมันชักชินเหมือนกันนะจริงไหมฮะ พอเริ่มจะสาดแข้งปั๊บเริ่มมีการยกบังหน้าใช่ไหม นั่นลองสมมุติว่าเราเป็นเขาดูครับไม่ใช่มองวัดจากตัวเองว่าชาวบ้านไม่เหมือนเราเฮ้ยต้องชั่วหมดมันไม่ได้ครับคนเป็นผู้นำอ่ะและอีกประการหนึ่งก็คือผมบอกตรงๆครับคนเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องมีก๊อกสองอันนี้ภาษามวยนะก๊อกสองแปลว่าจะหมดจะหมดเนี่ยมันต้องฮึดสู้ต่อหากตะวันยังเคียงคู่ฟ้าจะโมมาสิ้นหวังทำไมเมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่มั่นคงไว้อย่างเช่นตะวัน วันนี้เราผิดหวังวันนี้เราท้อแท้วันนี้เราเหน็ดเหนื่อยแต่พรุ่งนี้ดวงตะวันก็ยังขึ้นบางคนบอกไม่ไหวแล้วเว้ยหายใจมานานขี้เกียจหายใจแล้ว ผู้นำอย่างนี้จะไปทำคนอื่นก็สู้ได้ไง มันต้องสู้เลยครับยกตัวอย่างดวงตะวันผมถามจริงมีตะวันมาไหนขี้เกียจขึ้นมั้งครับพรุ่งนี้แดดออกฝนตกเมฆเต็มฟ้าตะวันก็ยังขึ้นชีวิตคนมันต้องทำหน้าที่ครับในฐานะเป็นผู้นำเขาไว้วางใจเราเป็นผู้นำแล้วท้อแท้สิ้นหวังได้ยังไงการเป็นผู้นำมันไม่ได้แปลว่าพิมพ์นามบัตรว่าตำแหน่งอะไรหรอกครับ มันไม่ได้แปลว่าท่านถูกแต่งตั้งขึ้นมาเพราะอยู่นานเพราะเป็นญาติใครหรือขึ้นมาเพราะเหตุผลอื่นใดอ่ะไม่ใช่ความสามารถเพราะเหนือความอื่นใดเนี่ยการเป็นผู้นำมันยากที่สุดตรงการมีคนยอมรับ สั่งเขาทำครับแต่ถามในใจเขาเกิดอะไรบ้างการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้นต้องได้หัวใจของผู้ตามครับ
ผมประทับใจประโยคสุดท้ายของอาจารย์จตุพล หัวหน้านี่ ต้องกำหัวใจลูกน้อง แต่คนพูดนะกำหัวใจใครไม่ได้เลย ยังโสดมาอยู่จนป่านนี้จนคนสงสัยว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า อาจารย์จตุพลพูดถูกนะครับคนเราอยากก้าวหน้าอยากดีเนี่ยถ้าใครทักเนี่ยต้องฟังบ้างอย่าไปโกรธเขาแต่คนทักเนี่ยนะครับในประชาธิปไตยนี่ต้องทักแบบประนีประนอมเราจะว่าใครสักคนจะต้องการให้เขาดีเนี่ยเราต้องให้เขาฟังด้วยครับไม่ใช่พูดประโยคแรกแล้วเขาสะดุ้งเลยเนี่ยนะครับคุณนี่อะไรๆก็ดีนะเสียอย่างเดียวเลวไม่มีที่ติก็ยังฟังได้ครับ เขาเรียกว่าต้องรู้จักตบหัวแล้วลูบหลังนะครับอาจารย์จตุพลที่พูดถูกนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับว่าคนเป็นหัวหน้าที่ต้องทำอะไรเป็นแบบอย่างจะให้ลูกน้องมาแปดโมงนี่ตัวต้องมาแปดโมงไม่ใช่สั่งลูกน้องใครอย่ามาสายกว่าแปดโมงแล้วตัวมาแปดโมงครึ่ง มาแปดโมงครึ่งยังไม่พอยังมาถามอีกตกลงเมื่อเช้าใครสายบ้าง ลูกน้องมันก็ชี้เป็นเป็นนิ้วเดียวกันเนี่ยว่ามึงนั่นแหละสายนะครับนะนะอาจารย์พเยานะขึ้นมานะครับพรรคของท่านเนี่ยไม่บ้ายุไม่บ้ายอไม่รอเสียบกลัวจะไปเสียบเขาก่อนนะฮะ ไว้ใจไม่ค่อยได้หรอกครับพวกเบอร์ห้าเนี่ยนะฮะไปทางห้าร้อยเขาว่าเนี่ยนะฮะ อาจารย์พเยาพูดถึงดุสิตโพลพูดถึงการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมีบ้างไหมครับกล่องรับความคิดเห็นอะไรต่างๆเนี่ยพอสังเกตดูไหมครับในห้องน้ำเนี่ยบางทียังมีคนไปเขียนไว้เลย นะนึกไม่ถึงว่าหัวหน้าจะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็จริงฮะคนเป็นหัวหน้านี่ต้องกล้าพูดกล้าทำพูดคำไหนต้องคำนั้นแต่ในหัวหน้าแบบประชาธิปไตยเราพูดคำไหนคำนั้นแต่ถ้าคนมีเหตุผลดีกว่าให้เราเปลี่ยนคำนี่เปลี่ยนเถอะครับแต่ต้องเปลี่ยนด้วยเหตุผลนะครับอย่าเปลี่ยนด้วยอารมณ์แล้วประชาธิปไตยก็จริงอย่างอาจารย์สุรวงศ์ว่าครับเราอย่าดูอาวุโสเป็นหลัก เพราะสมัยนี้ต้องยอมรับความจริงว่าไอ้คำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนมันใช้ไม่ค่อยได้ผลเด็กมักเถียงว่าถึงอาบทีหลังก็อาบทีกว่า ดรพีรพงศ์บอกว่าประชาธิปไตยทางการเมืองคือของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนนั้น ในทางการบริหารนะครับ ถ้าเราอยากให้คนของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าของประชาชนเนี่ยเราต้องเปิดโอกาสให้พนักงานบริษัทเนี่ยมีความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสามารถออกความคิดออกความเห็นอะไรได้ เหมือนกับของบริษัทนั้นเป็นของตัว นะฮะโดยประชาชนในทางการเมืองก็คือคนธรรมดานั้นต้องมีโอกาสขึ้นเป็นผู้บริหารได้ถ้าประชาชนไว้ใจแต่ในทางบริหารบริษัทเนี่ยถึงแม้เขาจะเป็นใครมาจากไหนก็ไม่ทราบ เข้ามาอยู่ในบริษัทเรามีความรู้ความสามารถต้องให้โอกาสเขาที่จะทำหน้าที่บริหารนะครับ เพื่อเพื่อประชาชนในทางการเมืองก็คือการที่ทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เพราะฉะนั้นใครจะเป็นเจ้าของกิจการก็ดี ใครจะเป็นเจ้าของบริษัทก็ดี ถ้าต้องการให้บริษัทนั้นคนมีความรู้สึกว่าเพื่อประชาชนก็คือว่าถ้ามีกำไรก็ต้องแบ่งกันนะครับ นะไม่ใช่ว่าแหมไม่มีโบนัสไม่มีโบนัส แต่เจ้าของเปลี่ยนรถทุกรุ่น อย่างนี้ไม่ถูกนะครับ ถ้าเจ้าของมีสุข พวกน้องก็ต้องมีสุข แล้วอย่างนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในบริษัทก็จะมีความรู้สึกว่านี่คือบริษัทเพื่อเรา
ง่ายที่สุดดีที่สุดตรงที่สุดนั่นก็คือผู้นำต้องมีคุณธรรมและคุณน่ะต้องทำ